อ่าครับบรรยากาศร้านวันนี้เราก็ กำลังเตรียมรถนะครับ เตรียมรถไว้สำหรับส่งลูกค้านะครับผม อย่างเช่น เซอร์คันนี้ก็กำลังเปลี่ยนน้ำมันเบรกใช่ไหมครับช่าง
กำลังไล่เบรกครับ เพราะว่าเบรก เบรกไม่อยู่
อืมครับผม
นะครับ ก็จะไล่เบรก ขึ้นจูนคาบูไล่คาบูใหม่ ก่อนเตรียมส่งลูกค้าเช็คความพร้อมยางอ่อนไหม ล้อหน้าเป็นยังไง เบรกอยู่ไหม มันแรงไหม ตัวตัวขี่เขาไป test อยู่ ก็ มาเรื่อยๆครับ
เราต้องเช็คแบบนี้ทุกคันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แบตมีเปล่าคาบูขี่เป็นยังไง น้ำมันหนา บางไหมขี่ได้ไหม เวลาถึงมือลูกค้าแล้วก็จะไม่มีปัญหาครับ
ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมก็มี เซอร์ สามคันแล้วก็ เค อาร์ เค อาร์ นี่ก็สามคัน มีเวฟบังลมหนึ่งคันแล้วก็ X-Max หนึ่งคัน Victor หนึ่งคันแล้วก็ Forza อีกหนึ่งคันนะครับผม ที่จะเตรียม ความพร้อมนะครับส่งลูกค้านะครับผม นี่ครับ รถก็อยู่ข้างในครับผม คันนี้ เวฟบังลมคันนี้นะครับผม สวยๆเลยนะครับ ขัดสีเรียบร้อยครับขัดสีเคลือบแก้วเรียบร้อย เดี๋ยวแต่ไล่เช็ครถนะครับ โอเค เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอน เช็ครถเลยแล้วกัน ครับนี่ก็คือ รถที่ไล่เรียบร้อยแล้วนะครับผม มี เค อาร์ เซอร์ เค อาร์ เขียวแล้วก็วิกเตอร์นะครับอันนี้คือไล่เสร็จแล้ว พร้อมที่จะส่งลูกค้าแล้วครับผมอันนี้ นี่ สวยๆหล่อๆเงาไม่เงาดู โอเคครับ ก็ประมาณนี้ ครับผม
Sentiment rock, and then big back state I do not fuck with. Sounding like she might be feeling me. She wanna know all of my feels and my thoughts. It's like they not hearing me.
I can't with the
ครับหลังจากเมื่อวานเราเตรียมรถนะฮะเช็ครถวันนี้ก็จะมีตัวอย่างนะครับตัวอย่าง ตัวอย่างที่เอ่อทำเสร็จแล้วแล้วก็กำลังจะ ทำให้ดูนะครับว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างก่อนจะส่งลูกค้านะครับผม โอเคครับคันนี้ก็ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ spoil นะครับ spoil รถเข้ามาใหม่เป็นเวฟบังลมครับเวฟบังลมล้อน้ำเงินนะเดี๋ยวเรามาดู รอบๆคร่าวๆว่ามันมี อะไรบ้างนะครับผม โอเค คันนี้เป็นตัวบังลมไฟฟ้านะครับผม บังลมไฟฟ้า ตัวนี้ก็ ของแต่งก็เบาะเดิมเบิกชุดสีมีชุดสีมีอะไรอะไรเบิกเกือบทั้งคันเลยนะครับเนี่ยบาร์โค้ดยังอยู่เลยนะครับผม แล้วก็ มีเป็น เอ่อด้านหน้าก็จะเป็นจานจูปิเตอร์ปั๊ม แปดจุดหนึ่ง สายถักสวิตช์นะครับผม เอ้ย เขาเรียกอะไรวะปลดวาล์วไม่ใช่ปลดวาล์วตัวนี้เป็นสาย ถักสวิตช์นะครับผม แล้วก็เป็นล้อของคอมดาวนะครับผมตัวนี้ล้อของคอมดาวแล้วก็เครื่องก็จะเป็นเครื่องเดิมนะครับผม เครื่องเดิม เงียบๆ มันอยู่ใน ห้องมันเลยเสียงออกจากกล้องๆหน่อยนะครับผม โช้คหลังก็จะเป็นโช้คโชว่าครับโชว่า ก็จะประมาณนี้ไล่เป็นน็อตเลสทั้งคันนะครับผม น็อตเลสทั้งคันมีทั้งกึ่งมือแล้วก็ หัวเฟืองนะครับผม หลักๆก็จะเป็นน่าจะเป็นน็อตหน้าคมนะครับผม แล้วก็มีพักเท้าหลังไฮยาเตะหรือเปล่า นี่ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลยนะครับผม แล้วก็คันนี้ก็กำลังจะเตรียมนะครับผมตัวอย่างนะครับว่า ก่อนจะส่งงานลูกค้าต้องทำอะไรบ้างนะครับผมคันนี้ก็จะมีเป็น ขัดสีนะครับผมขัดสีเคลือบแก้วนะครับผมแล้วก็ขึ้นไดโน่เพื่อ เช็คนะครับเช็ครถนะครับผมแล้วก็ไล่ดูน้ำมัน ไล่ดูเบรกนะครับผมไล่เบรกไล่ ดูคาบงคาบูนะครับผมเช็ค จนกว่าจะสมบูรณ์นะครับถึงจะส่งลูกค้านะครับผม โอเคครับผมแล้วตัดภาพไปตอนขัดสีเลยแล้วกัน ครับนี่ก็คือขั้นตอนการขัดสีนะครับขัดสีเตรียมผิวที่จะเคลือบแก้วนะครับผมก็จะมีอยู่ เอ่อสามเบอร์นะครับผมสามเบอร์ น้ำยาสามเบอร์นะครับผมในการขัด ขัดสีผิวนะครับผม ก็จะ
ตอนนี้ลงเบอร์สองครับ
ไล่ ลงเบอร์สองครับกำลัง ก็จะเกลี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอืม
เปลี่ยนต้องเปิดหน้าไปทีละเบอร์ เบอร์สองเบอร์สองแบบจะขัดลบรอยลบรอยขนแมว
ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ตัดภาพไปตอน ขัดสีเคลือบแก้วเสร็จเลยแล้วกันนะครับผม แล้วเราไป ขึ้นไดโน่กันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ครับเมื่อกี้เราก็ ขึ้น test dyno เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นไงบ้างครับช่าง
ดีมากครับ มาสี่สิบห้าตัวครับ อยู่ในถุงอยู่ในถุงอีกประมาณสองร้อยตัว
มานี่ นี่ก็ประมาณนี้ครับ ที่เหลือก็แค่รอเติมน้ำมันแล้วก็ขี่อย่างเดียวนะครับ โอเค